สวัสดี ที่สงสัยแล้วก็ถามมานะ ว่า กระดานที่เราขึ้นตรงนี้มันใช้กี่แผ่นหรืออะไรอันนี้ไม่จำเป็น นะเราบอกไม่จำเป็น ใช้กี่แผ่นก็ได้เดี๋ยวจะไปดูรูปหนึ่งนะอธิบายให้ฟัง เนี่ยกระดานเนี่ย นะ กระดานเนี่ยแนวกระดานนี่หนึ่งแผ่นนะเนี่ยหนึ่งแผ่น สองแผ่น สามแผ่นสี่แผ่นจนมาถึงสุดเนี้ยตรงเนี้ย ถึงตรง สร้างตรงนี้ เนี่ยแผ่น หนึ่งแผ่นสองแผ่นตอนนี้การขึ้นกระดานเนี่ย เดี๋ยวพอมาขึ้นกระดาน มันก็จะมาแบบนี้ นี่แผ่นหนึ่งสองแผ่นสามแผ่นสี่แผ่น จนเหลี่ยมกระดานเหลี่ยมกระดานมันจะอยู่ที่เหลี่ยมกง เนี่ยเหลี่ยมกงตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเหลี่ยมกงเส้นทางน้ำนะเป็นเส้นทางน้ำ เป็นเส้นทางน้ำเนี่ยตรงเนี้ย เพื่อว่านั่นแต่นี้ เอาละ มีความสามารถ ยังไม่อยากจะขึ้นหลายๆแผ่นอยากจะขึ้นทีเดียวแผ่นเดียวแผ่นเลยทีเดียวได้ไหมเอาได้สิ ได้พื้นนี้แผ่นเดียว นี่แผ่นนี้ นี่แผ่นนี้ขึ้นทีเดียวเลย นะเนี่ย แผ่นนี้ขึ้นทีเดียวเดี๋ยวตลอดเลย จากตรงนี้ถึงนี่เลยเนี่ยจากอันเนี้ยแผ่นปะเข้าไปตอนนี้ ไอ้ปะไปเนี่ยรูปร่างมันเป็นยังไงเลย ก็งงนะมันเพราะมันเกลื่อมโค้งอ่ะ อาจจะบอกอาจารย์จะบอกให้วิธีการปะเนี่ยครับแบบ แผ่นแรกเห็นไหมเนี่ยแผ่นแรกก็แบบเนี้ยเนี่ย มันจะขึ้นโค้งนี่เลย ตัวลักษณะของมันก็คือเวลาเราจะทำตัวโค้งเนี่ยนะ ทำตัวโค้งเนี่ยเปิดเนี่ย มันจะหักมุมมันนิดนึง ดูแล้วเนี่ยมันจะหักเนี่ย เพื่อให้ครอบไงเพื่อไอ้ตัวเนี้ย มาครอบกับตัวนี้ มาครอบกับตัวล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ย นะเนี่ยออกมาลักษณะเนี้ย ให้งอนนะให้มาโค้งมันหน่อยแต่เราต้องไปทาบก่อนนะไปทาบแล้วก็ ค่อยๆวาดเอานะแล้วก็ หัวมันก็จะเป็นอยู่ในลักษณะเนี้ย เนี่ยหัวมันก็จะเป็นในลักษณะเปิดงอนนะงอนไป ให้มันงอนอะ ให้มันงอน ไปเดี๋ยว ให้มันงอนออกไปก่อน แล้วก็ปาดทิ้งทีหลังนะ ปาดทิ้งทีหลังเนี่ย แผ่นกระดานมันจะทำในลักษณะนี้ แผ่นกระดานมันจะทำในลักษณะถ้าเราขึ้นแผ่นเดียวนะ แต่ถ้าขึ้นเป็นแผ่นก็ไม่เป็นปัญหาอะไร เนี่ย ลักษณะของกระดานเนี่ยมันจะออกมาอย่างนี้ นี่ในกรณีที่เราขึ้น แผ่นเดียว เอาละขี้เกียจขึ้นหลายแผ่น นะ มันช้า ขี้เกียจขึ้นหลายแผ่น ทำแผ่นเดียวนี่แหละ ลักษณะของไม้กระดานจะมันก็ออกมาแผ่นเนี้ย แล้วก็มาปะ เอามาปะทึบกันไปเลยแล้วก็ค่อยๆจับหัวจับท้ายให้มันดี นะ เนี่ยปรับก็เป็นแล้วปั๊บไปเลยอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวพลิกมาแล้วทีนี้ พอทำเสร็จนี้ทำ คุณต้อง ปรับให้มันดี ปรับแนวปรับแนวอ่ะ แบบปรับแนวพวกนี้ให้มันสวย โเอาลูกหมูปาดให้มันสวยเลย แล้วค่อยขึ้นแผ่นบนอีกทีไอ้แผ่นบนนี่ก็เหมือนกัน เหมือนกันทำลักษณะเดียวกันอย่างนี้แหละ ทำในลักษณะเดียวกันอย่างเงี้ยแผ่นบนเนี่ยนะแบบเดียวกัน แบบเดียวกัน พอเข้าใจนะ พอเข้าใจไม่เข้าใจก็ถามมาไม่เข้าใจถามมา เนี่ย เอานี่ ที่ทำให้ที่ส่งมาให้ดูนะ ทำไปก่อน ไม่เรียกเข้าใจว่าเข้าใจนะพอเข้าใจนะไม่เข้าใจก็ ไอ้เหลี่ยมกงเนี่ย เหลี่ยมกงของมันเนี่ยนะ ตัวใครตัวมันนะ แต่ตัวกลางเนี่ยมันจะหลดจากตัวกลางเนี่ยมันก็อยู่แค่นี้เนี่ยตัวกลางก็อยู่แค่นี้ นะเนี่ยแค่นี้พอตัวที่สองท้ายมันก็จะขึ้นมาหน่อยหนึ่ง จนถึงท้าย ก็เราขึ้นไปนี่แต่ตรงนี้เราไม่มีขีดจำกัดให้ไง ไม่มีขีดต้องนักเรียน ผู้ฝึกเนี่ยต้องดูเอาเองดูวงเอาเองเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนก็ชอบโค้งมากบางคนชอบโค้งน้อยแต่ตรงนี้นะแต่ตัวกลางที่โกงที่ให้ไปนะมันจะตายตัวนะก็ลองทำดูนะ ไม่ต้องเกรงใจอะไรทั้งนั้นเพราะทำตรงไหนไม่ได้ นะถามมาทันทีเลยนะ ยกเว้นว่าอาจารย์อยู่ข้างนอกยังไม่ได้บอก ทันทีทันใด ก็ ส่งเขียนมาส่งมาทางไลน์นะ สวัสดีแค่เอาแค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ